ตายคาบ้าน แล้วก็เป็นบ้านที่สุมไปด้วยกองขวดเบียร์นับหมื่นขวดทีเดียว แล้วก็ผู้ตายนั่นแหละที่เป็นคนดื่ม แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เลิกรากับอดีตภรรยาเขาบอกเลิกมา 7 ปี
นี่สภาพบ้านเขาคือ
ในแต่ละวันก็คือเนี่ยครับอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วก็ดื่มเบียร์เป็นประจำแล้วล่าสุดก็คือถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ที่
ค่ะ
เต็มไปด้วยกองขวดเบียร์ นี่ฮะ มันเรียกว่าบ้านแทบไม่ได้แล้วมั้งอ่ะคือแบบเรียกว่าบ้านร้างนี่ยังจะดูเหมาะกว่าด้วยซ้ำนะฮะ
ค่ะ แต่ด้วยความเป็นจริงคือเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชายอายุ 47 นะครับอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองบ้านนี้เรียกว่าปกคลุมไปด้วยใบไม้ต้นไม้แล้วก็มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าบ้านนะครับเข้าไปในบ้านก็มีกองขวดเบียร์ที่กินแล้วเนี่ยวางเอาไว้ตั้งแต่ทางเข้าไปจนถึงห้องนอนชั้น 2แล้วเข้าไปถึงจุดที่เขานอนอยู่เนี่ยในห้องนอนอ่ะก็ยังมีกองขวดเบียร์เนี่ยรายล้อมอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
จากการสอบถามเนี่ยทราบว่าผู้ตายมีอาการป่วยด้วยโรคซึมเศร้าหลังจากแยกทางกับอดีตภรรยาเมื่อ 7 ปีก่อนครับแล้วก็วันเสาร์ที่ผ่านมาผู้ตายก็โทรศัพท์ไปหาน้องชายที่เชียงใหม่นะบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายแล้วก็มีปัญหาเครียดเรื่องเงิน น้องชายเวลาต่อมาก็เอาเรื่องไปคุยกับน้าชายที่อยู่ที่ระยองทีนี้น้าชายเหมือนจะอยู่ใกล้กว่าก็แวะเข้าไปเยี่ยมผู้ตาย แล้วพอเข้ามาที่บ้านก็ได้กลิ่นผิดปกติก็เลยแจ้งทางตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะครับก็เลยเจอว่าเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับ ทางรปภ.หมู่บ้าน เขาก็ตรวจตราเนาะแล้วเขาก็รู้ว่าตั้งแต่ผู้ตายแยกทางกับภรรยาไปเมื่อ7 ปีที่แล้วก็ตรอมใจแต่ละวันก็ไม่ทำการทำงานก็มีการดื่มเบียร์ทุกวันวันละ2 ขวดเป็นอย่างต่ำ แล้วก็อาจจะไปถึงวันละ4 ขวด ที่แน่ๆก็คือดื่มทุกวันจนมีขวดเบียร์เนี่ยอยู่เต็มบ้านแบบนี้ครับ
ตอนเย็นประมาณสัก3 โมงเย็นเนี่ยจะไปซื้อเบียร์มากินทุกวันวันละ2
จ้ะ
ขวดบ้าง4 ขวดบ้าง เขารักเมียเขามากเขาทำใจไม่ได้เขาก็เลย ไม่ทำงานเลย แล้วก็อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยบ้านช่องก็ปล่อยรกแบบนี้แหละ
อ๋อแล้วเขา ตั้ง เหมือนตรอมใจอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วเขาเอาเงินที่ไหนกินไหนใช้อะคะลุง
ครับ คงจะมีเงินแหละครับคงจะมีเงินสะสมบำเหน็จอะไรเขาที่ออกจากงานคงจะมีพวกเงินเดือนก็เขาว่าหลายหมื่นอยู่นะ คนทำงานดี
ก็คงพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างนะแต่ว่าเอาไปลงขวดหมดเลยแต่ละวัน2
ค่ะ
ขวดบ้าง4 ขวดบ้างนะครับทีนี้ตอนที่ทางกู้ภัยเนี่ยขึ้นไปจะเอาร่างของผู้ตายลงมาจากห้องนอนปรากฏว่าพอไปเปิดประตูปุ๊บเนี่ยเหมือนกับเขากองขวดอะสุมๆกันไว้ กองขวดเบียร์เนี่ยถล่มลงมาขวางประตูอีก
ค่ะ
ก็เลยเนี่ยต้องเอาลงมาผ่านทางระเบียง ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะ
ค่ะ
ทางผีอะไรอย่างเงี้ยที่เราคุยกัน่ไม่
ไม เพราะว่าเปิดประตูไม่ได้
เปิดประตูไม่ได้
ขวดเบียร์ขวาง
มันเยอะขนาดไหนคุณผู้ชมลองคิดดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกต่อไปนะเพราะว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของโรคประจำตัวด้วย
เป็นโรคซึมเศร้าด้วยอะไรด้วยอ่ะจริงๆแล้วเรื่องนี้ ฝากเบอร์กันไม่ถูกเลยอะค่ะ เอาเป็นว่าใครรู้สึกเครียดซึมเศร้าอยู่คนเดียวไม่รู้จะปรึกษาใครมีติดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ฝากไว้2เบอร์ก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชมสายด่วนสุขภาพจิตนะคะ
ครับ
1323 ไม่รู้จะคุยกับใคร ไปสายด่วนสุขภาพจิตได้ อยากจะเลิกเหล้าเลิกเบียร์เลิกแอลกอฮอล์ไม่รู้จะปรึกษาใคร 1413 ค่ะสายด่วนเลิกเหล้านะคะ
ครับ ก็นี่กินมาหลายปีตั้งแต่เลิกกับภรรยาไม่รู้ตับแข็งไปหมดแล้วเปล่าไม่รู้เนาะ
ค่ะ แต่ก็เสียชีวิตไปแล้วขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
โอ้ ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ